เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหก นาฬิกา นายเตือนใจ ทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และบุคลากรในสังกัด ได้ให้การต้อนรับนายรังสรรค์ตันเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง ท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องซึ่งเป็นประธานในการแถลงข่าวชี้แจงในเรื่องขยะมีกลิ่นเหม็น และมีน้ำขยะหยดตามถนน โดยที่มีการเสนอข่าวออกไปตามสื่อต่างๆแล้วนั้น ดังนั้นได้มีการแถลงข่าวชี้แจง ณ ศูนย์กำจัดมูลฝอยรวมเทศบาลเมืองอ่างทอง โดยมีนายอำเภอไชโย นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้านและสื่อมวลชนให้การสนใจเป็นจำนวนมาก
ทำไมล่ะครับ ก็เขาก็ทิ้งกันมาตั้งแต่ปี สี่สี่ แล้ว เว้นไปก็ช่วงน้ำท่วมหน่อยหนึ่ง แล้วเขาก็กลับมาทิ้งกันใหม่ ผมจะไปออกคำสั่งทำไมครับ เพราะตรงนี้คือที่สำหรับจัดการหรือกำจัดขยะมูลฝอยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลครับ เป็นผู้ว่าต้อง ต้องดูแลนะครับ พี่น้องทุกคนนะครับ ต้อง เป็นมิตรกับทุกคน เพราะฉะนั้นยินดีฮะ ยินดีได้รับฟังคำชี้แนะ คำติชม แต่อยากจะให้เอาเรื่องจริงนะครับ มา มาพูดคุยกันนะครับ อ่างทองเราจะได้มีความสุขสงบสุขนะครับ ขอบคุณครับ
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้กล่าวว่า ศูนย์กำจัดมูลฝอยรวมเทศบาลเมืองอ่างทอง เป็นบ่อขยะแห่งเดียวที่ถูกหลักวิชาการ เพราะคณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูล และมูลฝอยจังหวัดได้กำกับดูแลให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ และเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรมควบคุมมลพิษ สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่หกและสำนักทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอ่างทอง ได้บูรณาการตามโรดแมปในการจัดการขยะมูลฝอยของคสช.ได้ขอความร่วมมือปิดบ่อขยะจำนวน สิบเอ็ด บ่อที่ไม่ถูกหลักวิชาการ คงเหลือไว้เพียงหนึ่งบ่อที่ถูกหลักวิชาการ คือศูนย์กำจัดมูลฝอยรวมเทศบาลเมืองอ่างทองแห่งเดียว
แต่ว่ามีอยู่บ่อหนึ่งคือบ่อแห่งนี้นะครับ ที่กรมควบคุมมลพิษตรวจสอบแล้วบอกว่าผ่านมาตรฐาน อ่า ผ่านมาตรฐาน เพราะฉะนั้นอบททั้งหลายทั้งปวงที่ต้องปิดบ่อเขาก็เฮกันมาเซ็น เอ็ม โอ ยู เพิ่มกับที่นี่ เพื่อจะมาทิ้งรวมที่นี่ เพราะ
ในส่วนกติกาของท้องถิ่นที่เอาขยะมาทิ้งที่บ่อนี้นะฮะพวกเราก็ได้ตั้งเป็นกติกากันไว้ว่าหนึ่งคือรถต้องเป็นรถขยะเท่านั้น สองคือรถ ขยะน้ำห้ามไหลแต่อาจจะมีบ้างทางเทศบาลเราก็ได้ล้างอาทิตย์ละสองครั้ง นี่นะฮะที่เราตั้งกติกากันไว้โดยเฉพาะแล้วห้ามเลยรถที่ไม่ใช่รถขยะเราห้ามเข้ามา
ในการนี้ นายเตือนใจ ทรงไตร นายกเทศมนตรีเมืองอ่างทอง ได้กล่าวถึงมาตรการในการใช้บ่อขยะคือ หนึ่ง ต้องเป็นรถบรรทุกขยะเท่านั้น สอง น้ำขยะจะต้องไม่ไหล สาม เทศบาลเมืองอ่างทองจะทำการล้างถนน สอง วันต่อสัปดาห์ จากนั้นได้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนเปิดข้อซักถามและร่วมกันตรวจสอบบริเวณเนินกองขยะ โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมตรวจสอบด้วย จากนั้นได้แยกย้ายกลับไปปฏิบัติหน้าที่ตามต้นสังกัด ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองอ่างทอง รายงาน